มารับเข้าหนึ่งใบครับ คือใบนี้เป็นไงครับ ใบนี้เป็นใบที่ขี่ข้ามประเทศมานะ ใบนี้ไปทั้ง มาเลขึ้นเหนือลงใต้ กลับระยอง พี่เขาทำแบบนี้นะครับ คือพี่เขาไปเที่ยวทางเหนือ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เขาไปซื้อหมวกที่ Arai Thailand มา แล้วก็มา ceramic coat ที่นี่ ทีนี้เดือนนี้ครับอ่าวันนี้วันที่สิบ สิบห้า วันนี้สิบหกโอ้ยหวยออกครับสิบหกเนี่ย แกมาวันที่สิบห้ามาเมื่อวานครับ แกบอกว่าขอให้ coating ครับ แล้วก็เดี๋ยวแกจะรอรับกลับเลย คือลูกค้ามาส่งตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วรับกลับช่วงประมาณสองทุ่ม อย่างนั้นได้ครับ แต่ว่ามันจะต้องเป็นในวันที่เรากำลังปรับผิวอย่าง พี ซี เอส Day อย่างเงี้ย เราก็จะปรับผิวทั้งหมดครับ แล้วก็ Coating Day ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับ Set Up Day ก็จะอีกวันหนึ่ง บางทีใน process นั้นนะอาจจะมีหมวกอยู่ ห้า ใบ หก ใบ สามารถจะยัดลงมาได้ เราก็สามารถจะทำงาน overtime ได้ แต่ต้องทำงานหน้าเดียว แต่เมื่อวานครับจะต้องเป็นงานตั้งต้น ปรับผิว Coating Set Up มันได้อยู่ สี่ step แบบนี้บอกเร็วนะว่าแอดครับ แต่ก็ทำได้ เพราะพี่เขาต้องกลับระยองครับ พี่เขาก็รออยู่ในกรุงเทพอยู่ แปด ชั่วโมง ไม่น้อยนะนะครับ พี่สะดวกรอ ผมก็สะดวกทำก็ถ้าพี่รอได้ผมก็ทำให้นะครับ ใบนี้เป็นอีกใบหนึ่งครับแกใช้งานมาเจ็ดปีครับ แกไม่เคยล้างเลย ไม่เคยซักเลย ไม่เคยทำอะไรเลย และ พอมาดูชัดครับ ปรากฏว่าผมกับพี่เขาเคยคุยกันนะครับ ก็คุยกันในลักษณะเหมือนซื้อขายหมวกครับ เพราะตอนก่อนผมบอกแล้วว่าตั้งต้นแบบผมซื้อขายนะครับ แล้วก็งาน detailing นะครับ มันเป็นงานหลังบ้านของผมที่ผมทำให้กับหมวกทุกๆใบอยู่แล้วนะครับ แต่วันหนึ่งพอเราเจอ สถานการณ์บ้านเมืองที่มันไม่ค่อยโอเคตอนนั้นมันโรคระบาดโควิดอะเนาะ มันก็เลยต้องทำใน อาชีพนี้ขึ้นมาครับ ก็ยาวเลย ก็ไม่ได้พักเลย ไม่ได้หยุดเลยนะครับ ไม่ได้ขายด้วยตอนนี้ครับ ก็ service แทบอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคจ้ะใบนี้ครับ หรือตั้งใบนี้ทำ full detailing ครับ หรือล้างครับ ตั้งต้นแต่รื้อล้างตรวจสอบอะไหล่ครับ แล้วก็ ยาวไปจน ceramic coat เลยนะครับ มา งั้นเดี๋ยวมาดูกัน ใส่ มันซ้ำไง ก็สีแดง ที่จดคือสาย เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai ที ที สองพันสิบหก เป็น ใบนี้นะเป็นเจ้าของเดียวกันกับ Rainbow นะครับ ที่เราเพิ่งทำเคสด่วนให้ไปนะครับ แต่ว่าใบนี้เสร็จตามหลังไป กี่วันเนี่ย สี่วัน ห้า วันนะครับ เพราะว่าเรื่องของนวมครับ มันเร่งไม่ได้ครับ นะ ไม่ว่ากันนะ ใบนี้ก็มาทำโปรแกรม Full Detail ครับนะครับ แล้วก็เดือนนี้ครับจะเป็นเดือนที่มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับ ลุ้นรับลุ้นสิทธิ์ลุ้นได้สิทธิ์ลุ้นรับทองนะครับ จากออโรราครับ ครึ่งสลึงครับผมจะเอาไว้เราขายดีกว่านี้นะครับ ลูกค้าเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้หนักๆนะครับ ตอนนี้เป็น โปรโมชั่นนี้ครับเป็น หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับสำหรับเดือนธันวาคมครับ เป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเฉยๆเลยนะครับ เราอยากให้นะครับ สวยครับจบเลี่ยมๆครับใบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแก้ไขอะไรเยอะแยะนะครับ ก็คือเป็นการทำโปรแกรม Full Detailing แต่ว่าก็จะไม่ standard เสมอไปนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้ครับ แลกเกอร์เขาจะมีแบบลอกมาอะไรมานะครับ ตรงปากครับบอกผมบอกแล้วว่าวัสดุมันคนละอย่างกัน เพราะฉะนั้นครับต้องเบาไม้เบามือนะครับ ทีนี้ พอ เขามีการลอกเราก็ต้องเบาแหละนะครับจ้ะ ชิ้นดำต้องดกดำแบบนี้แหละนะครับ ผิวนะครับต้องใสเบอร์นี้ครับถึงจะปล่อยกลับบ้านได้นะครับ พี่เขาอยู่ระยองนะครับ ที่เขาบอกว่าใช้หมวกมา เจ็ดแปด ปีแล้วไม่เคยล้างเลยก็นี่แหละ นี่แหละใบนี้แหละ ใบนี้แหละ นะครับ แต่จบเลี่ยมนะ ดูดีๆ จบเลี่ยมเห็นไหม โอเค งั้นเจ้าอะไร อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์ ปี สองพันสิบหก ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ